สวัสดีครับผมนายกฤษฎาการเรื่องวันนี้ผมจะมานำเสนอทักษะการเล่นฟุตซอลครับ
การเล่นฟุตซอลครับมีอยู่ด้วยกัน เจ็ดอย่าง คืออย่างแรกเราต้องวอร์มร่างกายให้อบอุ่นนะครับ คือก็หมุนข้อเท้าครับอย่างแรก อย่างที่สองหมุนเอวครับ เพื่อให้เส้นไม่ยืดครับ แล้วพอได้แล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยครับ ทักษะการเล่นนะครับ อย่างแรกคือการ สัมผัสลูกฟุตบอลครับ ให้ทำความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลนะครับ ครับ อย่างที่สองนะครับ คือการ ส่งลูกครับ ใช้ข้างที่เรา ถนัดเป็นข้างที่ส่งนะครับ แล้วข้างที่ไม่ค่อยถนัดจับครับ สลับซ้ายขวานะครับ ครับ อย่างที่สามนะครับ การรับลูกนะครับ การรับลูกด้วยฝ่าเท้านะครับ รับแล้วก็ส่งครับ อย่างที่สี่นะครับ การเลี้ยงลูกนะครับ การเลี้ยงลูกก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่เลี้ยงไปแล้วก็ส่งให้เพื่อนที่อยู่ในทีมเดียวกับเรานะครับ อย่างที่ห้าครับ การยิงประตูนะครับ การยิงประตูด้วยหลังเท้าครับ ไม่ยากครับ การยิงประตูครับ เราจะใช้บริเวณหลังเท้าครับ ยิง ระยะนี้นะครับ สลับกันยิงครับ การหยุดบอลนะครับ อย่างที่ หกนะครับ การหยุดบอล การหยุดบอลด้วยฝ่าเท้านะครับ แตะด้วยฝ่าเท้าแล้วก็ แปออกไปครับ ครับทักษะการเล่นฟุตซอลก็มีอยู่แค่นี้ครับ ขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ